สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนในเทอมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ อ่าสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณป สาม นะคะ สอนโดยครูยุ้ยนะคะ ครูอัจฉริยาทองมานะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนถึงเรื่องการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหานะคะ ในการดำเนินชีวิตของคนเรา จะพบปัญหาหรือเรื่องที่ต้องคิดอยู่เสมอ ปัญหาต่างๆที่พบนั้นสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง การแก้ปัญหาให้สำเร็จนั้นจะต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสม มีหลักการคิดที่สมเหตุสมผล การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การใช้เหตุผลเงื่อนไข หรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่สนใจ เช่น การเดินเข้าไปในเขาวงกตจะต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เลือกเท่านั้น ไม่สามารถเดินทะลุกำแพงได้ หรือการเล่นเกมจะต้องทำตามเงื่อนไขที่เกมกำหนดนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในการดำรงชีวิตเนี่ย เรามักจะพบเจอปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เรานะคะ ก็จะต้องรู้จักนะคะ ในการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้เหมือนที่ครูยุ้ยยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเราเล่นเกมของวงกตนักเรียนเคยเล่นไหมคะ เหมือนเราเข้าไปอยู่ใน ทางที่เราหาทางออกไม่ได้อะนะคะ แต่จริงๆแล้วทางออกมีอยู่นะคะ มันจะมีกำแพงกั้นอยู่นะคะ เราก็เดินไปตาม เส้นทางนะคะ ถ้ามีกำแพงย่ำกั้นอยู่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเดินทะลุกำแพงได้นะคะ อันนี้เป็นกฎกติกาของเกมนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะ ปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยจะมีความซับซ้อนไม่เท่ากันนะคะ ปัญหาที่มีความซับซ้อนมาก อาจต้องวางแผนและใช้เหตุผลมากขึ้น หรืออาจต้องใช้ความรู้เดิม ใช้การคาดคะเน หรือใช้ประสบการณ์ต่างๆ มาช่วยแก้ปัญหา ควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะคะ บางปัญหาเนี่ยอาจจะซับซ้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกัน เราวิเคราะห์โจทย์ คณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ โจทย์ข้อนี้ อาจจะเป็นการบวก โจทย์ข้อนี้อาจจะเป็นการลบ บางโจทย์มีทั้งบวก มีทั้งลบ มีทั้งคูณ มีทั้งหาร นะคะ เราก็จะมีความซับซ้อนในการแก้ปัญหามากขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะก่อนที่จะถึงในการทำแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานนะคะ ครูยุ้ยจะมีการยกตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนไปแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะคะด้วยการวาดภาพและระบายสีนั่นเองนะคะ คราวนี้ตัวอย่างนะคะตัวอย่างในที่นี้นะคะ คือ นะคะเป็นตัวอย่างการวาดภาพระบายสีในตำแหน่งที่หายไปนะคะ ภาพที่ดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง ภาพแรกนะคะเป็นภาพสามเหลี่ยมภาพที่สองวงกลมภาพที่สามสามเหลี่ยม ภาพที่หายไปจะเป็นอะไรคะ อ่าก็ย่อมต้องเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองภาพที่หนึ่งคือดาวภาพที่สองหัวใจ ภาพที่สามคือดาวภาพที่หายไปก็คือดู หัวใจนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ ลูกศรชี้ไปทางซ้ายลูกศรลูกศรชี้ลงด้านล่างลูกศรชี้ขึ้นด้านบน ยังขาดลูกศรด้านไหนคะ อ่ะลูกศรชี้อ่ะขอโทษค่ะนะคะเมื่อกี้อันนี้ครูยุ้ยอ่านผิดนะคะลูกศรชี้ไปทางขวา ลูกศรชี้ลงลูกศรชี้ขึ้น ลูกศรอะไรที่หายไปคะ ลูกศรชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้ดูข้อสี่อันนี้จะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ จะสังเกตในตารางนะคะ เวลาเรียงตัวเลข อันนี้หนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะหนึ่งขยับมา หนึ่งขยับมาหนึ่งช่อง สองก็ขยับมาแล้วก็สามแล้วก็สี่ ต่อไปนะคะหนึ่งขยับขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็สอง สาม สี่ ต่อไปสุดท้ายหนึ่งก็ขยับมาอยู่อีกหนึ่งช่องนะคะ อ่า นะคะสอง สาม สี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปข้อที่ห้า เป็นรูปนะคะรูปทรงกระบอก รูปสี่เหลี่ยม รูปทรงกระบอกรูปที่หายไปคืออะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เราจะมาทำใบงานของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป สาม นะคะระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีในตำแหน่งที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ ภาพแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามเหลี่ยมหัวใจสามเหลี่ยม อ่า ภาพอะไรที่หายไปนะคะ ข้อสอง ดาว วงกลม ดาว อะไรที่หายไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ดูรูปนะ สังเกตรูป หันมาทางนี้ หันไปทางซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้คว่ำลง อันนี้ หันมาทางขวาแบบคว่ำลงนะคะ แล้วอันนี้มันจะไปทางไหนต่อนะคะ มันจะหันไปทางไหนนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สังเกตให้ดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นะคะ เรียงแบบนี้ ต่อไปช่องที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เรียงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปภาพที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพสุดท้ายจะเรียงไปทางไหนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายอะไรที่หายไปนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปและก็ระบายสีให้สวยงามทุกรูปเลย ทุกรูปเลยนะคะ ไปต่อค่ะ แล้วนักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมนี้ ให้นักเรียนเขียนบรรยายมาด้วยนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามครูยุ้ยมาในไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูยุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ